ยิ้มแย้มแจ่มใส ใส่ใจบริการ ประสานเครือข่าย ใช้เทคโนโลยี มีธรรมาภิบาล ทำงานเป็นทีม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต หก ยินดีต้อนรับทุกท่าน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต หก เป็นหน่วยงานในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ หมู่ สิบห้า ตำบลข่วงเปา อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ มีเขตบริการครอบคลุมพื้นที่ สาม อำเภอของจังหวัดเชียงใหม่ ประกอบด้วย อำเภอจอมทอง อำเภอแม่แจ่ม และอำเภอกัลยาณิวัฒนา โดยร้อยละเจ็ดสิบ เป็นพื้นที่ภูเขาสูง การคมนาคมยากลำบาก มีโรงเรียนในสังกัดจำนวน แปดสิบห้า โรงเรียน สิบสอง โรงเรียนสาขา สอง ห้องเรียนเคลื่อนที่ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด คน นักเรียน จำนวน หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม คน นักเรียนประมาณร้อยละสี่สิบ เป็นคนพื้นเมือง และประมาณร้อยละหกสิบ เป็นนักเรียนกลุ่มชาติพันธุ์ ประกอบด้วย ชนเผ่าปกากยอ ชนเผ่าม้ง ชนเผ่าลีซอ ชนเผ่าละว้า ชนเผ่าไทยใหญ่ ชนเผ่าปะหล่อง ชนเผ่าปะโอ และชาติพันธุ์พม่าพลัดถิ่น ผู้บริหารการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต หก ประกอบด้วย ดอกเตอร์วีรศักดิ์ คำล้าน ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต หก และรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต หก ได้แก่ นายภพตะวัน พานอ่อน และนายสุนทร ทองสวัสดิ์ ผู้อำนวยการกลุ่มหรือหน่วยจำนวน สิบ คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสำนักงานเขตพื้นที่จำนวน หกสิบเจ็ด คน มีเครือข่ายพัฒนาการศึกษาประกอบด้วย คณะอนุกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต หก คณะกรรมการติดตามตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต หก และกลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาจำนวน สิบสอง เครือข่าย ภายใต้วิสัยทัศน์ องค์กรแห่งการเรียนรู้ มุ่งสู่คุณภาพ สร้างคนดี มีความสุข บนความหลากหลายทางวัฒนธรรม อย่างยั่งยืน ขับเคลื่อนนโยบายและจุดเน้น สู่การปฏิบัติโดยใช้กลยุทธ์ หนึ่ง ส่งเสริมการจัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีความปลอดภัยจากภัยทุกรูปแบบ สอง เพิ่มโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษาให้กับประชาชนวัยเรียนทุกคน สาม ยกระดับคุณภาพการศึกษาให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สี่ เพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการศึกษา ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต หก ทุกคน มีความมุ่งมั่น ตั้งใจ ที่จะพัฒนาการศึกษาไทย ให้นักเรียนทุกคน เรียนดีมีความสุข มีคุณภาพชีวิตดี เป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาปฐมวัย และมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต หก ถึงแม้อยู่ไกล เรารวมใจเป็นหนึ่งเดียว